สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ห้าธันวามหาราชครับวันที่ วันพ่อแห่งชาติของเราพี่น้องชาวหมู่บ้านเมืองไทยก็ มาร่วมใจร่วมมือกันทำความสะอาดผมได้เจอกับพี่คนหนึ่งที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้แหละ ขอสอบถามความรู้สึกของพี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้ช่วยเหลือวันนี้สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้มาช่วยกันได้
ครับสวัสดีครับ
งานได้เหนื่อยอะไรไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็พอสมควรครับก็รู้สึกว่าดีใจที่ว่าได้ทำความดีเพื่อวันพ่อ แล้วก็ได้ หมู่บ้านของเราก็จะได้มีความสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ รู้สึกภูมิใจ
ภูมิใจครับโอเคแล้วคนเรามาร่วมไหมครับตั้งแต่เช้ามานี่
ก็มากันหลายคนครับถ้าใครไม่มาก็มีส่วนบริจาคช่วยน้ำช่วยอะไรช่วย
เออ อ๋อเป็นเครื่องดื่ม
อุปกรณ์
อ๋อมีอุปกรณ์
อุปกรณ์ด้วยอะไรด้วยครับก็ไม่ว่ากันเนาะก็ถือว่า
ครับ เห็นมีเครื่องตัดหญ้ามาด้วย
ผม ครับ
นะที่สำคัญคือเครื่องตัดหญ้านะช่วยหญ้าได้โล่งเลย
ครับ อันนี้ก็คือทาง คุณคุณเตอร์นะเสียเตอร์เขาครับช่วย อุปกรณ์เท่านี้
โอ้
ของเสียเตอร์ทางหมู่บ้านเมืองไทยนี่แหละครับ
ก็ ครับก็ให้ความร่วมมือช่วยเหลือที่เอ่ยนามมาก็ขอบคุณมากเลยโอ้ขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณขอได้เทิดไทยพระองค์พระราชา
ที่ไทย ครับครับของบริษัทเขาขายมอเตอร์ไซค์ครับครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้องแสดงความรู้สึก ต่อวันที่เขาได้มาแสดงความร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องด้วยกันเอง นะในหมู่บ้าน สังคมจะอยู่ได้ด้วย ความร่วมมือกันความสามัคคีกัน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ผมขอ มาให้ดูอีกจุดหนึ่ง ซึ่งวันนี้ยังไม่เสร็จหรอกครับ แต่น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของการพัฒนาร่วมมือร่วมใจกันในวันนี้ ดูจาก สายตาประเมินแล้ว แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลุล่วงไปดูดีและความร่วมมือของพี่น้องประชาชนก็เต็มร้อยจริงๆเกินกว่าร้อยด้วยซ้ำไป นะครับ ผมเองซึ่งเป็นส่วนน้อย ที่คอยติดตาม ยังดีใจและอดดีใจกับพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมืออย่างดี มาโดยตลอดอย่างที่คุณพี่ท่านนั้นบอก ไม่มีแรงกายมาก็บริจาค เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ เป็นเครื่องตัดหญ้า เป็นน้ำดื่มเป็นอาหารเครื่องบำรุงชูกำลังอะไรอย่างนี้ นะเป็นการเก็บละเอียดอยู่นะครับตอนนี้ครับ จะเห็นได้ว่า ริม ฟุตบาท สะอาดขึ้น น่าอยู่ครับ พรุ่งนี้จะเห็นธรรมชาติที่สวยงามมากกว่านี้ จุดที่เคยเป็นหลุม ก็มี ปรับปรุงหลุมแล้ว มีทรายมีหินมีปูนมาลงแล้ว นี่ครับ ส่วนที่ทางด้านนู้น เป็นซุ้มทางเข้า ก็มีการ ตัดเกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับโดยรวมแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ขอบคุณครับผม นี่มาช่วยตั้งแต่เก้าโมง เออขอบคุณครับ นี่ฮะ ยังไม่เสร็จไม่ไปไม่เลิก ริม ฝั่งนี้นะฮะฝั่งซ้ายนี่จะ ค่อนข้างจะเป็นหลังสุด จุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า อยู่ตรงนี้ ส่วนขวามือเนี่ย เรียบร้อยไปแล้ว นะทางนี้ ทางด้านที่มีรถบรรทุกจอดอยู่บางส่วนนี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอขอบคุณทุกการติดตาม ความร่วมมือจะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีจิตใจอยู่ภายในที่ออกมา ความรัก ต่อพระองค์ท่านความสามัคคี ของพี่น้องเกิดจากความรัก ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ ใน ลำดับต่อไป